แสงตะวันสาดส่องลงบนถนนดินลูกรัง ขณะที่มะลิ ก้าวขาออกจากบ้านไม้หลังเล็กในชนบทที่ห่างไกล เธอแบกเป้เก่าๆหนึ่งใบที่เต็มไปด้วยความฝันและความคาดหวัง เพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองใหญ่ เพื่อศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ชีวิตในเมืองหลวงไม่ได้โรยด้วย กลีบกุหลาบอย่างที่เธอจินตนาการไว้มะลิแตกต่างจากเพื่อนคนอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ทั้งเสื้อผ้า หน้าผม และภาษาพูดที่ติดสำเนียงบ้านนอก ทำให้เธอตกเป็นเป้าของการดูถูก และถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ บางคนเรียกเธอว่า ยายบ้านนอก หรือ เด็กดอยอย่างเปิดเผยต่อหน้า แม้ว่าจะเจ็บปวดเพียงใดมะลิก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้ เธอเอาความเจ็บปวดทั้งหมดมาเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันให้เธอตั้งใจเรียนมากขึ้น และผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่เธอตั้งใจมะลิฉายแววความเก่งออกมา อย่างโดดเด่น เธอทำคะแนนสอบได้ดีที่สุดในทุกวิชาที่โรงเรียน ยิ่งเธอเก่งเท่าไหร่ เพื่อนที่เคยดูถูก เธอก็ยิ่งเงียบลงเท่านั้น แต่ในความเงียบนั้นก็ยังมีความริษยาอยู่ ในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและสายตาดูถูก ยังมีใครอีกคนหนึ่งที่แอบมองดูเธออยู่ห่างๆเสมอ นั่นคือนนท์หนุ่มหล่อลูกชายเจ้าของธุรกิจใหญ่ในเมือง เขาคือคนที่เพื่อนๆ ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะเป็นเพื่อนด้วยหรือแม้ แต่เป็นแฟน แต่นนท์ไม่เคยสนใจเรื่องเหล่านั้น เขากลับเห็นความสวยงามในตัวตนที่แท้จริงของมะลิ เขาเห็นความมุ่งมั่น และตั้งใจของเธอตั้งแต่แรกเห็น นนท์ค่อยๆเข้าหา และทำความรู้จักกับมะลีอย่างช้าๆ ในช่วงแรกมะลีระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เพราะคิดว่านนท์จะมาแกล้งเธอเหมือนคนอื่นๆ แต่นนท์ก็ยังคงให้ความเข้า และเข้าใจในตัวเธอ เมื่อและมะลีได้พูดคุยกัน พวกเขาก็พบว่ามีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกันกว่าที่คิด ทั้งคู่ต่างชอบหนังสือเล่มเดียวกัน และมีความฝันที่อยากจะช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน มะลิรู้สึกว่า นนท์เป็นเหมือนที่พักพิง และเป็นคนที่ยอมรับในสิ่งที่เธอเป็น ในขณะที่นนท์ก็รู้สึกได้ ว่ามะลิเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าที่เขาไม่อยากให้ใครมาทำร้าย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาจากเพื่อนกลายเป็นคนพิเศษ นนท์ปกป้องมะลิจากคำนินทา และเสียงซุบซิบนินทาต่างๆ จากคนรอบข้าง เขาไม่เคยอายที่จะแสดงออกว่าเขายอมรับ และชื่นชมมะลิอย่างจริงใจ ในขณะที่มะลิเองก็เป็นกำลังใจสำคัญให้นนท์ในการเรียน และในการเผชิญหน้ากับความกดดันจากครอบครัวมะลิช่วยให้นนท์เห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การได้คะแนนสูง แต่คือการได้ทำในสิ่งที่รัก และมีคุณค่าต่อผู้อื่น นนท์เองก็ช่วยมะลิให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และไม่สนใจคำพูดของคนอื่นๆ พวกเขาใช้เวลาในห้องสมุดด้วยกันเสมอ แลกเปลี่ยนความรู้ และมุมมองที่มีต่อโลกใบนี้ จนทำให้ทั้งคู่เรียนได้ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด จนในที่สุดทั้งคู่ก็สามารถทำคะแนนสอบได้ดีที่สุด และชนะใจเพื่อนคนอื่นๆที่เคยดูถูกพวกเขา เมื่อถึงวันสุดท้ายของการเรียนในมหาวิทยาลัย นนท์จัดเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆไว้ให้มะลิ เขาคุกเข่าลง และมอบดอกมะลิช่อเล็กๆให้กับเธอ มะลิ เธอเป็นเหมือนดอกมะลิที่ฉันอยากจะดูแลไปตลอดชีวิต นนท์พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจที่สุด มะลิรับดอกไม้นั้นมา พร้อมกับน้ำตาแห่งความดีใจ ทั้งคู่จบการศึกษา พร้อมกันด้วยเกียรตินิยม มะลิกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของเธอ ให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนนนท์ก็เข้ามาช่วยธุรกิจของครอบครัว และร่วมมือกับมะลิในหลาย ๆ โครงการเพื่อสังคม ความรักของทั้งคู่ไม่ได้จบลงแค่วันรับปริญญา แต่ได้เติบโตและงอกงามขึ้นอย่างมั่นคงและสวยงาม ดั่งดอกไม้ป่าที่ผลิบานอย่างแข็งแกร่ง ในเมืองที่โหดร้าย พวกเขาได้เป็นบทพิสูจน์ว่า ความรักที่แท้จริงคือการยอมรับ ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่จากสิ่งที่เรามี แต่จากสิ่งที่เราเป็น แสงเช้า สาดส่องลงบนสวนดอกไม้ริมทุ่ง บ้านไม้ที่มะลิเคยจากไปอย่างเดียวดาย บัดนี้ถูกตกแต่งด้วย ริบบิ้นสีขาวและดอกไม้นานาชนิด เสียงดนตรีแผ่วเบาดังประสาน กับเสียงหัวเราะของแขกที่เดินทางมาร่วมงาน วันนี้คือวันที่มะลิและนนท์จะได้จับมือกันอย่างมั่นคงตลอดไปมะลิในชุดเจ้าสาวสีขาวเรียบง่าย ดอกมะลิสดประดับบนผม เธอเดินออกมาจากห้องเล็กๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุข หัวใจเต้นแรงไม่ต่างจากวันแรกที่ก้าวออกจากบ้านเพื่อมุ่งสู่เมืองใหญ่ ขณะเดียวกัน นนท์ยืนรออยู่หน้าเวทีอย่างสง่างามในชุดสูทสีครีม แววตาของเขามีเพียงเธอคนเดียว แขกหลายคนกระซิบกระซาบ ด้วยความประทับใจที่ได้เห็นคู่รักต่างโลกกลายมาเป็นคู่ชีวิตกัน เสียงผู้ดำเนินพิธีดังขึ้น ขอเชิญเจ้าสาวเดินเข้าสู่พิธีมะลิก้าวเดินช้าๆ บนทางเดินที่โรยด้วยกลีบดอกไม้ ทุกก้าวคือความทรงจำที่ผ่านมา ทั้งน้ำตา ความเหนื่อย ความพยายาม และความรักที่งดงาม เมื่อถึงหน้าเวที นนท์ยื่นมือออกมา มะลิมือขึ้นจับอย่างมั่นใจ นนท์มองตาเธอแล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตั้งแต่วันแรกที่เห็นเธอ ฉันก็รู้ว่า เธอคือคนสำคัญที่สุดในชีวิต ขอบคุณที่ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักแท้จริงคือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น วันนี้ฉันสัญญาว่าจะดูแล เธอเหมือนดอกมะลิที่ฉันเฝ้ารักมาตลอดมะลิน้ำตาคลอ แต่ยิ้มทั้งหัวใจ นนท์เธอคือที่พักพิงของฉันมาตลอดเส้นทาง ขอบคุณที่ไม่เคยปล่อยมือฉัน ไม่ว่าจะยากแค่ไหน วันนี้ฉันก็ขอสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป เสียงปรบมือดังก้องเมื่อทั้งคู่สวมแหวนให้กันและกันมะลิมือขึ้นแตะน้ำตาเบาๆ ก่อนที่นนท์จะก้มลงประทับจูบอย่างอ่อนโยน งานแต่งดำเนินไปท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่น ไม่หรูหราเกินไป แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงใจ ทั้งญาติเพื่อน และชาวบ้านที่มาร่วมอวยพร ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดอกมะลิที่เคยถูกล้อว่าเป็นเด็กบ้านนอก วันนี้งดงามที่สุดในเมืองใหญ่ค่ำวันนั้น ทั้งคู่ยืนจับมือกันมองดวงดาวบนฟ้า นนท์กระซิบกับเธอว่า ต่อให้เส้นทางข้างหน้าจะยากแค่ไหน ฉันก็จะเดินไปกับเธอเสมอ